แจกฟรีด้วง UR ตัว UR ล่าสุดที่เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ C ใครอยากได้คลิปนี้ รอดูกติกาได้เลย จะเป็นยังไงคลิปนี้ ไปดูกัน
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนะครับทุกคนวันนี้อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ 633 ใน ID ของลูกค้า VIP ของผมอีกหนึ่งคนนะครับทุกคนคือชาวสวนโยนะครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่อันดับที่ 2 ของเซิร์ฟเวอร์ 633 นะครับทุกคนซึ่งคลิปเนี้ยผมจะมาแจกด้วงอาชูราคาบุโตะ UR 1 ตัวเหมือนเดิมนะครับทุกคนนะก็ผู้สนับสนุนหลักก็คือเว็บเต๋าเชช็อปนะครับทุกคนนะสามารถไปจัด ID กันได้นะถ้าแบบว่าไม่อยากลุ้นกันนะครับทุกคนตอนนี้ก็มี ID ดองดำไว้สุ่มด้วงกันด้วยนะครับผมนะหรือไปจัดกล่องสุ่มก็ได้นะครับทุกคนนะฝากด้วยครับผมไปดูกันเลย ครับทุกคนเราอยู่ที่เว็บเต่าเชช็อปนะครับผมตอนนี้นะก็สุ่ม ID เริ่มต้น10 บาทนะเดี๋ยวผมจะหา ID ที่มีตั๋วดงตั๋วดำมาหน่อยแล้วกันในงบประมาณแบบผมมีแค่300ดิทุกคนขอส่องก่อนอุ้ย ID นี้ก็มีตั๋วดำ96 ใบให้พอไม่พอ ไหนดีใส่ฟรีซื้อ633เฮ้ยตัวนี้น่าสนใจว่ะแต่งบผมเกินนะดินี่800 บาทนะแต่คุ้มนะแต่คือเกินงบผมมาดิหรือจะสุ่มดีวะถ้าสุ่มผมก็อยากได้แบบการันตีไปเลยแล้วกันนะตรงนี้619โอ้โห1,100อันนี้ก็สวยทุกคนอุ้ยอันนี้178ใบโอ้700ออกไปแล้วด้วยเฮ้ยนี่ละกันทุกคน ID ดองดำ200ใบเอ้ยแล้วมีตั๋วม่วงอีก จัดเลยแล้วกันนะครับทุกคนตรงนี้ฟึบไม่พูดพร่ำทำเพลงสั่งซื้อไปเลย โป้งโอเคครับทุกคนนะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนะซึ่งก่อนที่เราจะไปแจก ID นั้นทุกคนผมขอแวะสุ่ม ID ให้ลูกค้า VIP ของผมก่อนนะ ก่อนที่จะไปสุ่ม ID ที่จะแจกกันนะครับทุกคนนะมาเดี๋ยวผมพาไปสุ่มก่อนนะครับทุกคนนะให้กับลูกค้าของเราชาวสวนโยซึ่งตอนนี้เขาก็เตรียมตั๋วดำมาทั้งหมด190ใบครับผมก็น่าจะจัด part หนึ่งพอนะเพราะว่าไม่มีหินไม่มีอะไรเลยนะครับผมตรงนี้ ขอส่องหน่อยมีอะไรให้แลกได้บ้างไหมเอ่ยมีอะไรให้แลกได้บ้างไหมเอ่ย support แลกเอ้ยเหมือนจะแลกนี้ได้ครับผมแต่เวลไม่ถึงว่ะทุกคน แลกได้นะแต่ต้องปลด support ก่อนไม่เป็นไรครับผมนะตรงนี้เราก็จัดก่อนเลยหรือเปล่าดีเอาตั๋วม่วงก่อนละกัน3 อันโอ้โหไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าทุกคนและในคลิปนี้นะครับทุกคนนะผมจะมาแจกโค้ดรายเดือนให้ทุกคนเลยนะจะเป็นโค้ดนี้ผมนะ OPM 25นี่ครับผมเป็นโค้ดรายเดือนนะ AUG นะครับทุกคนนะสามารถไปกรอกตามกันได้เลยนะครับผมตรงนี้มาเราจัดกันเลยแล้วกันตรงนี้ทุกคนนะ10ใบแรกโป้งขอหินขอลูกเก้เร็วๆนะเกม please please มาไหมโอ้โหเงียบกริบ เงียบกริบต่อ roll ที่2แบบ Rolling Stone มา roll ที่2มาผมมาหน่อยเฟี้ยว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 หน่อยน้องเฟี้ยวเฟี้ยว roll ที่2เฟี้ยวเฟี้ยวไหมเฟี้ยวไหมโอ้โหม่วง roll ที่2ยังม่วง จีนอส roll ที่3ไป ทีเผลอ roll ที่3ทีเผลอโอ้โห roll ที่4ครับทุกคนมา roll ที่4คือผมว่าผมเนี่ยสุ่มมาเยอะนะครับทุกคนผมพอจะรู้ trick แล้วถ้า60ใบเนี่ยมันไม่ออกหินนะครับทุกคนแม่งจะออกลูกแก้วตอน80ใบนะอันนี้เป็น trick เล็กๆนะทุกคนนี่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะเป็นการที่ผมคิดไว้เองนะครับทุกคนตรงนี้40ใบแล้วมาดูกัน40ใบแล้วหินยังไม่ออก ไปต่อ50ใบครับทุกคน50ใบ มาดูกัน50ใบกดข้ามไปครับผมตรงนี้ มาดูกันว่าสิ่งที่ผมคิดเนี่ยมันจะเป็นเรื่องจริงไหมโอ้โหแต่ผมว่าไม่ใช่แล้ว60ใบ ขอไม่เอาหินพอโอ้โหเนี่ยถ้าหินออกเนี่ยลูกแก้วแม่ง ออกยากอะครับทุกคนโอ้ค่าคนที่พวกแกตามหา โอ้มาถูกอาชูล่ากูว่าการันตีชัวร์เลยถ้ามาทรงนี้การันตีสูงมาก โอ้โห ไป โอ้ถ้าทรงนี้คือการันตีสูงมากครับทุกคนโอ้โห70ใบ80ใบ มา ใบที่80โอ้โหมาไหมโอ้โหลูกแก้วไม่มา90โอ้โหทรงนี้การันตีสูงมาก100โอ้ยกูว่าแล้วคิดไว้แล้วถ้าทรงเนี้ยมาชัวร์การันตีสูงมาก การันตีสูงมากแล้วทองมาว่ะโอ้โห roll ที่เท่าไหร่เนี่ย100มนุษย์ได้สร้างมลพิษแล้วหลุด rate ไปอีกเกมหมา บอลพลังงานกิงกีโอ้โหวัคซีนแมนโบร เฮ้ยเอาดีๆ เอาดีๆมา110ใบ เฮ้ยโอเค เฮ้ยถือว่าดวงมานะ110ใบ เฮ้ยเท่ากับตอนนี้เราขาดเท่าไหร่อ่ะผมขอดูดิโอ้โหหรือไม่พ้นการันตีวะ เท่ากับตอนนี้เราขาดหินอีก2ทุกคนหินอีก2นะอันเนี้ยได้หินแน่นอน1อันครบ120เนี่ยได้หินแน่นอน1อันทุกคน เหลือ60ใบก่อนการันตีครับผมมาดูกัน60ใบก่อนการันตีฟึบปะ มา หินแถมมาหินหินหินโอ้โหชิบหายแล้ว ก่อน190ใบอ่ะหิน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  โอ้โหชิบหายแล้วทุกคนการันตีชัวร์ทรงนี้หินหินหิน หินไหมหินโอ้โหเฮีย หิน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 160แล้วเฮ้ยโอ้โหชิบหายแล้วทุกคน การันตีโอ้โห170ใบ มึงเบิ้ลมาหลายเยอะเกิน มึงเบิ้ลมาเยอะเกินทุกคนคือไงผมก็ต้องเอาให้ครบ180ใบอ่ะทุกคนพอ180ใบมันจะได้หินมาเพิ่มเลยนะ โอ้โหแต่ไม่เป็นไร ถือว่าแถมมาตรงนี้ครับทุกคนนะก็การันตีไปตามระเบียบ180ใบโอเค ประมาณนี้180ใบนะครับทุกคนนะหินมา5โอเคถือว่าได้อยู่ภาษากันไปเลยครับทุกคนนะอาชูราโมโต้ ปลดล็อกไปพลังเพิ่มโป้งมา โอ้โหน่าทำ part 2ว่า เดี๋ยวถามเจ้าของไอดีกันจะ part 2ไหม ลูกแก้วเหลือจัดลูกแก้วเหลือ มันก็ไม่เหลือทุกคนมันโดนการันตี อย่าให้พูดว่ามันเหลือเลย อย่าให้พูดว่ามันเหลือเลยทุกคน อาชูรัม บูมโอ้โหเท่จริง เท่จริงมี SNR บวกปะวะขอส่องก่อน มี SNR บวกด้วยไว้คอยปลดพลังผมขอดูก่อนนะว่าเขาซื้อตัวดำไปครบยังไม่ครบนะทุกคนตรงนี้ผมจัดให้เลย อีก5เอ้ยเดี๋ยวต้องเหลือเพชรไปปั้นตัวละครให้เจ้าของไอดีก่อนนะครับผมตรงนี้ มีแพ็คนี้จัดได้ปะไว้69ตังพอปะวะ ตังพอปะวะ โอ้ไม่พอ มา เดี๋ยวเราเอาอาชูราคาบุโตะเนี่ยน่าจะเข้ามา แทนตัวไหนดีอะ แทนตัวไหนดีวะณตอนนี้ คิดว่าแทนซอมบี้แมนก็ ไม่มีที่ให้มันแล้วอะ ซอมบี้แมนหรือเด็กหรืออะไรดี เอาแทนเด็กไปก่อนทุกคนเพื่อปั้นเอาพลังนะตอนนี้ปั้นเอาพลังไปก่อนไอ้ทีนี้ แทนเด็กไปก่อนทุกคนประมาณนี้เท่ๆเดี๋ยวค่อยมาปั้นกันนะครับทุกคนนะสำหรับอาชูราคาบุโตะตรงนี้นะครับผมก็บวกไปมา180ใบ โอเคก็ถือว่า ดวงแย่อยู่ เดี๋ยวเราไปที่ ID ที่เราจะแจกเลยนะครับทุกคนนะตัดไปที่ ID ที่เราแจกเลยนะครับผม มาครับทุกคนนะตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ID ที่เราจะแจกนะครับทุกคนนะเป็น ID ที่เราจะแจกในฟุบุกิครั้งที่แล้วทุกคนแต่ผู้โชคดีที่ได้ไปเนี่ยไม่ได้ติดต่อมารับ ID นะครับผมก็เลยถือว่าเป็นโมฆะไปนะซึ่งคลิปเนี้ยผมก็จะมาแจก ID นี้แทนนะครับทุกคนซึ่งตอนเนี้ย ID มันก็คล้ายเลยครับทุกคนนะเป็นแฟลชประกายแสง part 3แล้วก็เป็นเจ้าทะเลลึกครับผม part 1แล้วเป็นฟุบุกิ part 1ที่สามารถทำขึ้น part 2ได้นะครับทุกคนขาดหินฮีโร่อีก1เม็ดนะครับผมตรงนี้แล้วก็ผมไปสุ่มเล่นมาครับผมตอนนี้ผมมี ปลุกตื่นอาชูราคาบุโตะนะครับผมก็คือขาดแค่หินอีกเม็ดเดียวซึ่งเราจะมาสุ่มใน20ใบนี้กันนะครับผมตรงนี้ก็กติกาง่ายๆครับทุกคนนะสำหรับการแจกอาชูราคาบุโตะตรงนี้ผมก็จะแจกในแฟนเพจของเต๋าเชนะครับทุกคนนะก็ให้ทุกคนคอมเมนต์มาว่าอยากได้ ID นี้เพราะอะไรนะครับทุกคนก็ให้ทุกคนคอมเมนต์มานะครับทุกคนว่าอยากได้ ID นี้เพราะอะไรนะครับผมนะซึ่ง คอมเมนต์ไหนที่มีคนกดไลค์มากที่สุดนะอันนี้เน้นนะคอมเมนต์ไหนที่มีคนกดไลค์มากที่สุดผมจะแจก ID นี้ให้กับคนนั้นไปเลยนะครับผมนะซึ่งผมจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีเนี่ยน่าจะวันที่5แล้วกันผมให้วันที่5เลยทุกคนนะ ให้แบบว่ามันๆเลยให้แบบว่าเม้นต์กันหลายๆเม้นต์เลยนะครับทุกคนนะวันที่5จะประกาศแจก ID นี้นะครับทุกคนนะซึ่งใครเป็นผู้โชคดีก็รอติดตามได้ในคลิปที่ผมจะประกาศเลยนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้ผมมีตัวได้ประมาณ20ใบผมซื้อได้ปะ ยังซื้อได้นะผมอยากได้6ใบอะดิเดี๋ยวตรงนี้ผมสามารถหาได้จากตรงไหนบ้างวะนี่รับไป โอเคกรอกโค้ดด้วยกรอกโค้ดด้วย OPM 25 AUG ครับผมตรงนี้โอเคมีโค้ดอีกป่าวะ888 OPM ได้ปะ OPM 55ตรงนี้ เอ้ย888 OPM 55ดิ888 OPM 55อยากได้เพชรดิมีเพชรปะโอ้ไม่มีว่ะ เฮ้ยหรือ หรือผมกรอกโค้ดผิดวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาครับทุกคนตอนนี้ผมก็เตรียมตั๋วดำมาทั้งหมดครบ30ใบเลยนะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมจะมาสุ่มกันต่อเลยเพราะว่าตอนนี้ผมเปิดไปทั้งหมดกี่ใบแล้ววะผมขอดูก่อนนะ130ใบเราขาดหินนี่แค่1เม็ดนะครับทุกคนผมว่าน่าจบก่อน160ใบนะตรงนี้มาดูกันครับทุกคน มา ปึ๊บไปฟึบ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 30ใบนี้ขอหิน1เม็ดจบเลย มาต่อ ขอหิน1เม็ดจบเลยนะครับทุกคนนะมายังไงไซตามะกระโดดต่อยก้อนเกลือเป็นประกายแสงสีอะไรสีทองไหมเฟี้ยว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 หน่อยโอ้โห ขอหิน1เม็ดจบเลย จริงเกมหินเม็ดเดียว มาไม่ยากหินเม็ดเดียวไม่ยาก มายังไงไซตามะกระโดดต่อยก้อนเกลือเป็นประกายแสงสีทองไหมหินเม็ดเดียวหินเม็ดเดียวเกมหินเม็ดเดียวสีทองหินหินหินโอ้ย ข้าคือคนที่พวกแกตามหา ร่างสมบูรณ์แบบ ของมนุษย์ยุคใหม่ อาชูราโมโตหิน หินโอ้หินไม่มาครับทุกคนนะแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าอีก20ใบนะครับทุกคนก็จะการันตีนะก็ใครได้ ID นี้ไปก็สามารถไปจัดเพิ่มอีก20ใบได้เลยนะครับทุกคนก็ ID ไปประมาณนี้นะครับทุกคนนะก็จะได้อาชูราโมโต้ไปอีก1ตัวนะครับทุกคนนะกติกาก็เหมือนเดิมไปคอมเมนต์ในแฟนเพจเต๋าเชเดี๋ยวผมจะตั้งโพสต์ให้นะครับทุกคนก็ไปคอมเมนต์ว่าอยากได้ ID นี้เพราะอะไรนะครับผมนะ ID ไหนมีคนกดไลค์เยอะที่สุดผมจะให้คนนั้นไปเลยนะครับทุกคนนะเป็นประมาณนี้ครับทุกคนนะใครชอบคลิปนี้ผมฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อไปกันด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ